เอาละครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมและนี่คือเกม ทางออกหมายเลขแปดนะครับ เกมนี้ก็วิธีเล่นก็คือเราต้องหา จุดสังเกตนะครับ อะไรที่มัน ไม่ปกติเราก็แค่เดินย้อนกลับ ส่วนอันไหนปกติเราก็แค่เดินผ่านไปเลยนะครับ ทำอย่างนี้จนกระทั่งถึงหมายเลขแปดนะครับ
ออกไปที่ทางออกหมายเลข What
แต่ถ้าเราไม่ทำตามนี้เนี่ยเราก็จะเจอกับ
happened อะไรที่มันไม่ปกติ
หมายเลขศูนย์
กลับมาศูนย์ใหม่อีก
แล้วก็ศูนย์ แล้วก็ศูนย์อยู่เรื่อยๆนะครับ
ศูนย์อีกแล้ว ติ
ผมเล่นไปก็กว่าจะผ่านก็เป็นชั่วโมงครับ
เอ้า
วนอยู่อย่างเงี้ย
อะไรวะ ศูนย์ อะไรวะเมื่อกี้
คือเกมนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับคือแค่ผ่าน
ผมพลาดตรงไหนวะ ศูนย์
แบบ จับสังเกตสิ่งต่างๆไปให้ได้จนไปถึงทางออกหมายเลขแปดครับ
ชิป
แต่สิ่งต่างๆอย่างเช่นเนี่ยแบบเนี้ย
หาย แล้ว
ไอ้สองคนนี้มัน ทำให้ผมนึกถึง หนังเรื่องนึงนะครับเรื่องนี้ The Shining ครับ
เฮ้ย
และอีกสิ่งที่ทำให้ผมกลัวสุด
มืดมืดมืด
ก็คืออยู่ๆไฟแม่งดับเนี่ยแหละ
ชิบหายมืด โอ้
อันเนี้ยทำให้ผมกลัวได้ในเกมนี้นะ
โอ้ อะไรวะเมื่อกี้
ก็ เกมก็ไม่มีอะไรมากวิ่งวนอยู่อย่างเงี้ยครับแล้วก็จับสังเกตไปเรื่อยๆ
อะไรอ่ะ
เท่านั้นเอง ก็โอเคนะครับเกมนี้ก็ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดซับกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
หมายเลขหนึ่งแล้ว